ครับวันนี้มาที่วัดสะตือพุทธไสยาสน์นะครับ พอดี พาแฟนกับแม่แฟนมา ไหว้พระนะครับโอ้แบบผมก็เพิ่งเคยมานะคนเยอะมาก เหมือนเป็นตลาดเหมือนเป็นงานวัดเป็นตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ เดี๋ยวเขาเดินกันเข้าไปก่อนแล้วผมก็ไปตามหาดูแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เดินดูของไปแล้วกัน ของขายเยอะมากนะครับแบบ คนน่าจะเยอะตลอดอะวัด ครับแบบนี้นะครับ คนเยอะจริง ถ้า หลงกันแล้วผมว่าน่าจะหากันเจอยากนะ ของเยอะ แล้วผมจะไปทางไหนเนี่ย ก็ ถ่ายบรรยากาศวัดไปเรื่อยๆแล้วกันครับ คนเยอะมาก ของกินก็เยอะแบบ แล้วทีนี้ผมจะไปหายังไงแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเข้ามาข้างในจะไม่ใหญ่มากนะฮะ กลายเป็นว่าเบิ่ม เอานะ วันนี้คงต้องเจอแล้วครับ เดี๋ยวของกินเยอะมากพิซซ่าน่ากิน ไม่แพงด้วย พิซซ่าของฝาก เดี๋ยวมาลอง โอ้โหของกินเยอะยิ่งกว่าตลาดอีกอะ นี่ภายในวัดนะครับนี่ แต่วัดนี้ เหมือนแบบ คนมาแก้บนกันเยอะครับ เห็นคนที่มาก็จะแบบเอาไข่เอาของแก้บนของเขาอะ แล้วที่ได้ยินก่อนมานะครับ ได้ยินก่อนมาก็คือแบบ เขาจะมาแก้บนอะไรกันสักอย่างนี่แหละ เขาบอกว่าจะเดินกันไม่รู้กี่รอบเป็น10รอบ100รอบอะไรเงี้ย แล้วแต่ที่คนบนไว้นะครับ
เรียนเชิญเลยนะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายนะครับมาเป็นเจ้าภาพ สร้างโรงพยาบาลด้วยกันนะเรียนเชิญเลยนะคนทำบุญได้ที่กองในการนะครับ เหลืออีก40 คนเจ้าภาพนะ
เนี่ยเมื่อกี้เดินมาทางนี้
อิติปิโสภควายะวรชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะนางสุขัง
แล้วตรงนี้เหมือนว่า เขาไม่ให้ขายสินค้า
อาราสุโตนะโมพุทธายะสาธุขอให้ร่ำรวยครับ
ขายอาหารอะไรนะต้องแบบออกไปทางด้านนู้นกับด้านหลัง
เรียนเชิญเลยนะเรียนเชิญเลยนะครับ
ตรงนี้เป็น
เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายนะครับ
ไอ
เรียนเชิญเลยนะเรียนเชิญเลยนะครับ
จุดของวัดนะครับที่ไว้
ใครจะเป็นเจ้าภาพนะสร้างโรงพยาบาล
ไหว้พระบูชานะครับ
เชิญตรงมาที่กองในการ1 กอง 2 กอง 3กอง 5 กองแจ้งได้เลยนะครับ
คึกคักมากครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ
ใส่บัตรเลยครับ
เอาแรงบุญแรงบารมี
อิติปิโสภควายะปราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะนางสุขัง
100 บาทเข้าพิธี
อาราสุโตนะโมพุทธายะสาธุขอให้ร่ำรวยนะครับ
สวดนพเคราะห์สืบชะตา
เรียนเชิญเลยนะเรียนเชิญเลยนะครับ
เคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีขอให้เลื่อนเคราะห์เดือนขอให้หาย
ใครอยากจะเป็นเจ้าภาพสร้างโรงพยาบาลนะฮะ สร้างโรงพยาบาลท่าเรือนะครับใช้ชื่อว่าอาคารผู้ป่วยใน
นี่พิธีแบบนี้ไม่ได้ทำที่ไหน
อาคารสมเด็จพุทธโตพรหมรังสี
นะพระอาจารย์ท่านว่า
ณ โรงพยาบาลท่าเรือ อำเภอท่าเรือ
เห็นพระอย่างนี้บอกรูปนี้ไม่ใช่พระธรรมดา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เดินตรงมาที่กองในการ
พระ มหาเลยนะ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้เลยครับใส่บัตรเลยแม่
นี่มหาปรริญญา
อิติปิโสภควายะมราชาโน
โยมาแล้วได้ทำบุญ
ท้าวเวสสุวรรณโนมะนางสุขังอรหังสุโตนะโมพุทธายะขอให้ไม่เจ็บไม่จนไม่ไข้
ได้ทำพิธีกับพระมหา
นะครับพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะด้วยนะสาดิติ
วันนี้เอาบุญด้วยกันเอากุศลด้วยกัน
สาธุ
ทำบุญ100 บาท ถวายพระ
เรียนเชิญเลยนะเรียนเชิญเลยนะครับ
ได้ต่อชะตาให้กับท่าน
เรียนเชิญนะใครทำบุญสร้างโรงพยาบาลตรงมาที่กรมในการ ฝ่ายประชาสัมพันธ์เรียนเชิญเลยนะครับ โดยทีมงานโฆษกคู่หูหมูทอง3 ตัว นำทีมโดยตลกนิ้งหน่องเชิญยิ้มจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับเดินตรงมาทางนี้เลยนะครับถ้าได้ยินเสียงนิ้งหน่องอยู่ตรงนี้นะฮะเรียนเชิญเลยนะครับ
นมัสการพระบรมสารีริกธาตุ
ใครทำบุญสร้างโรงพยาบาล100 บาทใครทำบุญสร้างโรงพยาบาล100 บาท รับไปเลยนะครับ
โอ้โห
ท้าวเวสสุวรรณพันล้าน รวยแรงทุกเมืองนะเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
กระทึกมาก
เรียนเชิญเลยนะเรียนเชิญเลยนะครับ ทำบุญสร้างโรงพยาบาล100 บาทรับไปเลยนะท้าวเวสสุวรรณนะครับ ใส่บาตรได้เลยนะครับ
เห็นเขาบอกว่าจะมาแก้บนกันก็น่าจะอยู่ในเนี้ย
ใครมาทำก่อนได้ก่อนนะครับ ใครทำช้าได้ช้าใครไม่มาทำไม่ได้นะเรียนเชิญเลยนะครับ
นี่เป็น
เรียนเชิญนะ
บุญสูง
พระนอนนะครับองค์ใหญ่มากเลย
บุญเด่นเป็นสง่า
เดี๋ยวทองให้ครับ
สีขาว
เอาทอง
เราจะได้มีชีวิตที่สุขสม
เจ๊ทอง 500ใส่บัตรนะครับ
ชีวิตไม่มีตกต่ำเพราะช่องทางที่เป็นของสูง
อิติปิโสภควายะมรชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสัมผังอาราหังพุโตนะโมพุทธายะ
ทำไม่ยาก หาทำไม่ยากไม่ดีมีทุกวัด หาเอาบุญให้กันเอากุศลให้กัน
เดี๋ยวลองเดินวนดูสักรอบฮะ
แล้วใครจะเข้าพิธีสะเดาะเคราะห์สืบชะตา
โอ้ถ้าจะถ่ายให้ครบนี่ก็คือต้อง
สร้างบุญวาสนาเสริมบารมีแก้ปีชง
ใช้เวลามากอะ
ไม่ชงใครอยากจะเสริมให้รวย
คือวัดใหญ่ วัด
เชิญเลยนะ
ก็มาสะเดาะเคราะห์ให้พระเขาสวดให้
แล้วก็แบบ รายละเอียดเยอะครับ
เชิญนะครับใครจะเป็นเจ้าภาพสร้างบานก่อนเลยนะครับ
ให้พระท่านทำพิธีให้
ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับใครมาช้าได้ช้า
เนี่ยพระทำพิธีให้แล้วดี
ใครไม่มาไม่ได้นะเชิญเลยครับ
เปรียบเสมือนว่าเราตายแล้วเกิด
ผมจะเดินดูสักรอบไหมหรือว่าจะนั่งรอ
ชีวิตใหม่
ไม่รู้เข้าไปทางไหนกัน
เถิดเงิน100 บาทก็ยังเป็นการชนะ
นี่ฮะ
วันนี้เสียดาย
นี่นะแบบ แก้บนนะฮะ ผมลอง
เอาละครับจากพระจากหูผมก็ไปแล้ว
อ๋ออยู่นี่
มีบุญนะ
โอ้ คือกระทึกมากนี่น่าจะแบบหลายเจ้า แล้วดนตรีที่เขาเล่นไม่ใช่เป็นเครื่องบันทึกนะครับเล่นสดนะครับ
แรงบุญแรงบารมี
โล่งหูเลย
ที่
เดี๋ยวหากันก่อนนะว่าอยู่ไหนกัน
ได้อธิษฐานจิตได้อธิษฐานใจ นี่คือบุญที่เรานั้นได้ทำนี่คือกุศลความดี แรงบุญแรงบารมีของเราที่เรานั้นได้มีโอกาสได้ทำที่เรานั้นได้มีโอกาสได้สร้างได้อธิษฐานจิตได้อธิษฐานใจ ฉะนั้นก่อนจะเดินทางไปใกล้จะเดินทางกลับเอาบุญกุศล สร้างกุศลผลบุญแรงบุญแรงบารมี
ใช่
นะและได้เอากุศลความดีสั่งสมบุญบารมีเอาเข้าไว้ ในทางบวรพระพุทธศาสนา จะได้เลยจ้ะ
ตรงไหน
ไปใส่ตู้เลยนะ ฉะนั้นแรงบุญแรงกุศลอนุโมทนาบุญ นี่คือบุญที่เรานั้นจะได้มีโอกาสได้ร่วมใจแห่
เชิญเลยครับ ใครทำบุญ 100 บาทได้เลย
ร่วมจิตร่วมใจ
ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับใครมาช้าได้ช้า
จากโมทนาบุญนะ
ใครไม่มาไม่ได้นะเชิญเลยนะครับใครจะเป็นเจ้าภาพช่อรางวัลตรงวันที่กองรายการ
ดีมากเลย
ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะ
ชุดละ 20 นะครับ
100 บาท
ถ้าสะเดาะ ถ้าแก้บนชุดละ25 บาท
อ๋อ อันนี้ไม่ติดเลย
ใครจะทำบุญ
ได้เอากุศลความดีสร้างบุญบารมี
และเงินทุกบาททุกสตางค์หลวงพ่อไม่ได้หักค่าใช้จ่าย
ในทางบวรพระพุทธศาสนา
ใดๆทั้งสิ้นเลยนะเรียนเชิญเลยนะครับ มาทำได้ที่กองรายการ
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะเรียนเชิญเลยนะครับ
ฉะนั้นแรงบุญแรงกุศลเชิญชวนมาด้วยนะ
ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ใครมาช้าได้ช้า
ใครยังไม่ได้ร่วมพิธี
ใครไม่มา ไม่ได้นะฮะเรียนเชิญเลยนะครับ
นะ
เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะเดินมาใส่บาตรที่กองรายการ
สวดมนต์ทำเคราะห์ต่อชะตา
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ทางนี้นะฮะทำบุญสำคัญนะครับ
นะ บูชาชุดสะเดาะเคราะห์สืบชะตาชุดละ
เดินมาใส่บาตรนี้ได้เลยนะครับ
100 บาท
เพื่อนำเงินไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ถวายพระให้พระท่านทำพิธีสวด
อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับเรียนเชิญเลยนะเรียนเชิญเลย
นะ 100 บาทชุดละ 100ชุดละ 100แม่
ใครมาก่อนได้ก่อน ใครมาช้าได้ช้าใครไม่มาทำไม่ได้นะเรียนเชิญเลยนะ
ยกช่อฟ้าชุดละ 20 บาทแม่เอาผ้าสามสี
และเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นจะนำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งหมดนะครับ
มาผูกช่อฟ้า
และหลวงพ่อไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะใส่บาตรได้เลยครับ
แม่ทำบุญยกช่อฟ้าอธิษฐานบารมี
อิติปิโสภควายะปะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนพระนางสุขัง
ช่อฟ้าเป็นของสูงเป็นของสวยงาม
อรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
ใครมาแล้วยังไม่ได้ทำใครมาแล้ว
46 ถึง 45 ครับ 46ถึง45 องค์นะครับเชิญเลยครับ
ยังไม่ได้สร้างมาทำไปเถิดมาร่วมกันเถิด
เชิญนะฮะทำบุญ100 บาทรับไปเลยท้าวเวสสุวรรณพันล้านนะฮะอิติปิโสภควา
เอาแรงบุญแรงบารมีได้เอากุศลความดี
ยะปะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนพระนางสุขังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
สะสมมาไว้มาเป็นบารมีบุญ
45 ถึง 44ครับ
เอาใครจะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่อดวงนะ
45 ถึง 44 ครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับใครมาช้าได้ช้า
มาเอาบุญด้วยกันนะมาเอากุศลด้วยกันนะ
ใครไม่มาไม่ได้นะเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ ทำบุญทั้งรางวัล 100 บาท
นะจ๊ะบอก
ทำบุญทั้งรางวัล 100 บาท
ถามเขายัง
ได้เอาแรงบุญแรงบารมี
รับไปเลยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณพันล้าน
ถามตั้งนานแล้วหรือเปล่าใช่ไหม
รุ่นแรกของบุรีรัมย์นะเชิญนะฮะเชิญเลย
ได้เอากุศลความดี
แล้วมาใส่บัตรได้เลยนะครับ
เหลือแล้วคืนเขาไป
43 ถึง 42 ครับ
จ้ะโมทนาบุญนะ
ใส่บัตรครับ
จ้ะ พอดีเลยเอา
อิติปิโสภควายะปะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนพระนางสุขังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
ส่งอธิษฐาน ส่งอธิษฐานใส่ตู้จ้า เอาเดี๋ยวเตรียมเก้าอี้นั่งเก้าอี้นอนไม่ได้นั่งเก้าอี้เอา ฉะนั้นเนี่ย
เจอนะใครทำบุญสร้างโรงพยาบาล100 บาทได้อีก40 องค์นะครับ อีก40 กองเท่านั้นนะฮะเป็นเรื่องงามยามดี ในเวลา8 โมง 48 นาที49 นาทีนะที่ผ่านมานะครับ8 โมง 49 นาทีที่ผ่านมานะฮะเขาเรียกว่าเลิกค้นหาเศรษฐี
เห็นว่าเดี๋ยวจะมีติดต่อแก้บนนะครับ เดี๋ยว จะให้เป็นรถนำแห่ เดี๋ยวจะดู ว่าเขาจะติดต่อกันยังไงนะครับ แต่ถ้ารถแห่มานี่คือไม่ได้ยินเสียงนะ
39เหลือ38ครับเลยครับอิติปิโสภควายะมรชาโนนะวุโตโนมรณะสุขังอาหารโตโตนะโมพุทธายะ38เหลือ37ครับ
เห็นว่าจะ เดินกัน9 รอบนะครับ ไหวไหมเนี่ย9 รอบ รอบเดียวก่อนโอเค ผมก็รอบเดียว <laughs> ตรงนี้เป็นหน้าทางเข้านะครับ ที่ถูกต้องหรือเปล่า ก็ถามตั้งแต่เมื่อวานว่ามันเดินยากไหมอะ เดินใกล้ๆหน่อยผม เสียงมันดังมาก
เอาบุญด้วยกันเอากุศลด้วยกัน ที่จะเข้าพิธีได้นะ จะโมทนาบุญแต่ลูกเลยครับ ได้เขียนชื่อแม่เลยลูก อ๋อได้เลยแม่มาด้วยไหม ไม่ได้มาเนาะ จ้ะจ้ะจ้ะ
รู้มุมได้ไงนี่
นะไม่น้ำทั้งหมด นะพูดถึงแม่นะ จ้า
ฮะ
ฉะนั้นแรงบุญแรงกุศลแรงบุญแรงบารมี
แล้วรอรอบต่อไป
นะได้เอากุศลความดีสร้างบุญบารมีมาเท่าไหร่
เดี๋ยวพี่ รอบ เดี๋ยวมา
นะอธิษฐานจิตอธิษฐาน
เมื่อกี้มัวแต่ถ่ายรูปให้แฟนอยู่นี่ครับพวกของบนนะครับของที่เขามาแก้บนกัน แล้วแต่ว่าเขาบนอะไรกันไว้นะครับ รอบหนึ่งก็น่าจะประมาณสัก200 เมตรได้นะ เกือบ200 เมตรอ่ะ ถ้า10 รอบ9 รอบก็2 กิโลเลยนะ แต่ส่วนมากก็เห็นเขาบอกกันว่าเขาจะเดินกันรอบแรกรอบสองอะไรเงี้ยแล้วที่เหลือก็ ให้ขบวนแห่เนี่ยเขาเดินกัน เราก็นั่งรอ แล้วเดี๋ยวรอบสุดท้ายอ่ะผมจะเข้ามาเดินอีกรอบหนึ่ง นั่งกัน
เอาแรงบุญแรงบารมี
ตรงนี้เป็นของที่
ได้เอากุศลความดี
คนมาบนมาแก้บนกันนะครับ
นะ นี่นะก็พระขอทางขอเจ้าของ
โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นะผ้าสามสี